ดีครับ พามาชมผักหวานป่า ที่เราปลูกไปแล้ว สี่ปีครับนี่ชุดแรกที่นำมาปลูกทดลองปลูกเลยครับ นี่ปลูกมาแล้วสี่ปีนะครับ ได้แค่นี้ โอ้ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านแล้งมาสี่แล้ง นี่ครับรอดมาได้ครับ นี่ นี่คือ ความภูมิใจเลยนะครับ ได้แค่นี้นะครับสี่ปี นี่เริ่มสวยแล้วครับผม นี่เนี่ยภูมิใจเสนอเลยครับต้นนี้ นี่ครับ เริ่ม แตก แตกกิ่งกระโดงขึ้นมาแล้วครับนี่ เป็นต้นใหม่ ถ้าต้นนี้ใหญ่มากเขาจะพุ่งมากเลยครับต้นจะใหญ่อันนี้ครับ สวยงามครับตัวนี้ นี่ครับใบเขียว ไม่มีให้ไม่ไม่ได้ให้น้ำแล้วนะครับนี่ตัวนี้คือใส่ไว้แต่ปลูกปีแรก ตอนนี้คือไม่มีระบบน้ำให้ครับใส่ไว้เฉย นี่ครับ สวยอยู่ครับ นี่ครับ ก็ยังรอดอยู่นะ ปลูกมาแล้วสี่ปี โอ้โหจะรอดให้ไหมน้อนี่ ต้นที่อยู่ใกล้ต้นมะขามเทศ จะสวยครับ เพราะเขาได้ร่มนะ อันนี้ครับมะขามเทศเนี่ย น่าจะได้ พี่เลี้ยงเป็นมะขามเทศนะดีครับ ใบเขาจะเขียวครับ จะมีช่วงแดดช่วงนี้ ระหว่างมะขามเทศกับต้นไม้นี่ จะแดดจะได้แดดเฉพาะช่วงกลางวัน นี่สวยงามครับ รอดน้อยก็ยังโอเคครับดีกว่าไม่รอดเลยอย่างน้อยเราก็มีกำลังใจครับ เห็นต้นไม้เรา เติบโตขนาดนี้